ผู้ต้องหาคดีปล้นของกลางยาเสพติดและปืนฝ่ายปกครองในพื้นที่จังหวัดสงขลาที่ถูกจับกุมได้ทั้ง 5 คน ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรรัตภูมิ ชุดสืบสวนจังหวัดสงขลาและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องรวมกว่า 30 นายควบคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพโดยการเดินทางไปนะคะก็จะไปที่เกิดเหตุทั้งหมด 6 จุดด้วยกัน ประกอบด้วยจุดที่มีการรวมตัวประชุมวางแผนชิงตัวผู้ต้องหา ถูก ที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองจับกุมคดียาเสพติด รวมถึงจุดที่เป็นปั๊มน้ำมันใกล้ที่เกิดเหตุ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่ได้รับโทรศัพท์จากเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง ที่อ้างว่ามีการเจรจาต่อรองเรียกรับเงินจำนวน 1 ล้านบาทพร้อมยาเสพติดค่ะ ทั้งหมดเป็นการก่อเหตุนะคะที่วางแผนเอาไว้ก่อน ซึ่งจุดแรกๆเนี่ยก็คือจุดของการวางแผน จากนั้นค่ะก็นำไปสู่จุดที่ลงมือก่อเหตุในพื้นที่ซอยศาลาเขียวหมู่ 11 ตำบลกำแพงเพชร และจุดที่นำรถยนต์ไปฝากไว้ที่บ้านหลังหนึ่งในตำบลกำแพงเพชร ซึ่งการทำแผนทุกจุดผ่านพ้นไปด้วยดี และผู้ต้องหาทั้ง 5 คนรับสารภาพ และให้ความร่วมมือบอกทุกรายละเอียดค่ะ
หนึ่งในผู้ก่อเหตุให้การอ้างว่ามูลเหตุจูงใจของเหตุการณ์วางแผนชิงตัวผู้ต้องหาที่ถูกจับกุมคดียาบ้านะครับก็เนื่องจากได้มีการเจรจาต่อรองกับปลัดและอส.ชุดนี้โดยมีการเรียกเงิน1ล้านบาทนะครับยาบ้า100มัดแล้วก็ไอซ์10กิโลกรัมแต่ว่าต่อรองเหลือแค่ 300,000 แต่พวกเขาเนี่ยไม่มีเงินที่จะมาจ่ายก็เลยร่วมกันวางแผนชิงตัวครับซึ่งตอนที่มีการเจรจาวางแผนก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าเป็นเจ้าหน้าที่คิดว่าเป็นขบวนการค้ายาเสพติดเหมือนกันมารู้เอาขณะที่ลงมือก่อเหตุแล้วครับว่าเป็นปลัดแล้วก็อส.และเป้าหมายก็ไม่ได้ต้องการที่จะชิงยาบ้าแต่อย่างใดครับก็เลยอยากจะบอกให้สังคมเนี่ยรับรู้ถึงพฤติกรรมของเจ้าหน้าที่รัฐชุดนี้ที่เรียกรับผลประโยชน์ด้วยไปฟังเสียงช่วงหนึ่งของผู้ต้องหา
ไม่รู้แต่เป็นเจ้าหน้าที่ของฝ่ายปกครองเหรอครับ มั่นใจไหมฮะ เขาเรียกเท่าไหร่นะครับขออีกรอบหนึ่งครับ ครับ ต่อรองกันเหลือกี่แสนนะครับ
ส่วนความคืบหน้าคดีล่าสุดนะคะก็มีการออกหมายจับผู้ต้องหาที่ร่วมกันก่อเหตุทั้งหมด 9 คนค่ะแล้วก็มีการจับกุมแล้ว 5 คนอยู่ระหว่างการติดตามจับกุมอีก 4 คนนะคะประกอบไปด้วยนายประทีปหลงบุญขวัญนายวรพจน์นวลละอองนายเดโชบุรเพชรและนายโชคนิมิตจิตการุณ สำหรับของกลางที่เจ้าหน้าที่ยึดกลับมาได้ทั้งหมดนะคะประกอบด้วยรถยนต์ที่ใช้ในการก่อเหตุ 3 คัน อาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุ 3 กระบอก ยาบ้า 20,000 เม็ดนะคะตอนนี้เหลือเพียงอาวุธปืนพกสั้นของเจ้าหน้าที่ 5 กระบอก โดยเป็นปืนส่วนตัว 1 กระบอก และปืนราชการอีก 4 กระบอกค่ะ